สวัสดีค่ะดิฉันนะคะ ชื่อคุณอ้อนะคะจักรพิมพ์นะคะ อยู่บ้านนาเดือตำบลนาแก้วอำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนครนะคะ ก็นะคะดิฉันนะคะก็เป็น สมาชิกนะคะของสภาเกษตรจังหวัดสกลนครนะคะ เราเจาะน้ำบาดาล แต่ว่าปัญหามันนะ เรื่องน้ำไม่มีปัญหา แต่มันมีปัญหาเรื่องค่าไฟ
อ๋อค่ะ
เพราะว่า เราต้องใช้ไฟฟ้าในการดูดน้ำขึ้นมาเนาะมันก็จะค่าไฟก็จะแพงพอสมควรนะคะ ก็หลายพัน